ไม่กล้องอ่าะออยลนก้งเราจะมาเล่นได้ไงเนี่ยไอ้ตะก้องขายแหงนะทุกคนตอนนั้นขายแหงในคลิปนั้นเม่งมไม่ได้ขายนี่ขายแหงข้างไหนชัว์เขาหน่อยโอ้อาวสมิททนนิพี่น้องอืมมาให้ทัน